คุณตุล
ยังไงคะ
ตุลยเทพ
พี่ตุล
ชื่อคุณคุณไหม
คุณนะช่วงนี้คุณมาก
<laughs> ต้องคุ้นสิ
<laughs> ช่วงนี้พี่ตุลคุณมาก
ก็นี่ไง งานดีขนาดนี้ คือคุณตุลเป็นหนุ่มรู้ใจของหญิง รฐาโพงาม
อ๋อพี่ยาย่าหญิงเนาะอืม
คือก่อนหน้านี้หญิงได้ออกมาพูดตลอดเลยนะพูดถึงความสัมพันธ์ของเขากับคุณตุลเนี่ยมาตลอด
ค่ะ ค่ะ
แต่ล่าสุดไง คุณตุลออกงานแล้ว
เดี๋ยวพี่ตุลเขาไม่ใช่ไม่ใช่ดารา
ไปออกงานกีฬาไงเกี่ยวกับจักรยาน
อ๋ออาได้อยู่
โอ้ยชุดชุด ชุดมานี่นักข่าวของเราสาวสาวสาวแท้สาวเทียมที่ไปในงานนี้ ปลาบปลื้มมากกับการสัมภาษณ์คุณตุลครั้งนี้ดูสิน้องฝ้าย
คือหล่อ เอองานดีมาก
งานดีมากขอให้โฟกัสที่หน้า
หน้าไงแม่โฟกัสหน้าตลอดแม่อะ
จ้าอะเราก็นักข่าวก็ไปถามเลยเรื่องของความรักนะตอนนี้กับหญิงเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
เขาก็บอกเลยว่า คือตอนนี้เขาก็ไม่แปลกใจเลยนะที่คนมาโฟกัสที่ความรักของเขากับหญิงเยอะ
ทำไมคะแม่
เพราะว่าคือหญิงอ่ะมีคนรักเยอะ และที่สำคัญที่ผ่านมาเขาไม่ค่อยมีข่าวเรื่องแฟน มีข่าวเรื่องแฟนกับใครๆเลยนะ
อ๋อใช
อ่ืม
แต่ตอนนี้คือเหมือนกับแบบเปิดตัวชัดเจนมากไงเนาะก็เลยเป็นที่
ชัดเจนจริงๆ
จับผิด
เขาเรียกว่าจับตามอง
เออจับตามองจับตามองไม่จับผิดแล้วเขาเปิดขนาดนี้แล้วเนาะ
<laughs> อ่ะ ใช่คุณตุลเขาก็ยังเล่าอยู่นะว่าเรื่องว่า
ค่ะ
ความสัมพันธ์ของเขาจุดเริ่มต้นของเขาอะคือก็เหมือนว่าเจอคือก่อนหน้านี้เจอกันมาก่อนอะเมื่อแปดปีก่อนอย่างที่หญิงเคยบอก
คือเป็นคนรู้จักกันอยู่แล้ว
ใช่เป็นพวกแก๊งแก๊งเพื่อนกันกลุ่มเพื่อนกันคุยกันสนุกกันแต่ณตอนนั้นเขาบอกยังไม่ใช่แฟนนะกับหญิงอะ
อืมอืม แล้วคือตอนนี้มาคลิกกันได้ยังมาคลิกกันตอนไหนแม่
ก็นี่ไงเขาเลิกกับแฟนก่อนเขาเลิกกับหวานเขาเลิกกับภรรยาของเขาก่อนใช่ไหมก็คือตอนนั้นก็คือคุยกันไปนั่นแหละแล้วแปดปีใช่ไหมหลังจากนั้นก็มีเหตุทำให้ห่างกันไปก็ไม่ได้คุยกันอีก
อ่า ค่ะ อืม
พอกลับมาได้มาคุยกันอีกก็รู้สึกว่าเฮ้ยกลับมาคุยครั้งเนี้ยมันประทับใจคุยกันก็สนุก
มัน มันคลิกมันคลิก
มันคลิกมันคลิก
นะคะอืม
ต้องไปผ่านประสบการณ์มาก่อน
<laughs>
<laughs> คุยแล้วถูกคอ
ค่ะ
อ่าตอนนี้กลับมาแล้วมันคลิกเลยและที่สำคัญนะเขาประทับใจหญิงมากเลยที่หญิงเป็นคนกตัญญูแล้วก็เป็นผู้หญิงเก่งต้องรู้
อืม โอ้ยอันนี้ confirm จริงๆนะ
อือหือ
พี่หญิงนี่เป็นคนที่กตัญญูมาก
เธอใช้หนี้ให้กับแม่น้อยหลายๆคนเคยจำได้ว่าแม่น้อยมีห่นี้สินเยอะมากเป็นหลายล้านเป็นสิบล้านนะ
ใช เป็นสิ ถูกใช่ค่ะ
เธอใช้เวลาไม่กี่ปีใช้หนี้ให้แม่หมดอ่ะ
อืม สุดยอดนะคนนี้ต้องยกให้เป็นลูกกตัญญูจริงๆอืม
สุดยอดอืออือ อ่านักข่าวก็ไปถามอีก แล้วก่อนหน้านี้มันมีข่าวด้านลบกับมาหาหญิงไงว่าหญิงอ่ะเป็นมือที่สาม
มือที่สาม ก็ก็เขามีภรรยาแล้วไม่ใช่เหรอพี่ตุลน่ะ
ใช่ไงก่อนหน้านี้เขามีภรรยาไง
ค่ะ
แล้วก็บอกว่ามีหญิงอ่ะเป็นมือที่สามทำให้เขากับภรรยาต้องเลิกกัน
อันนี้ข่าวใช่ไหม
ข่าวข่าวหญิงก็ออกมาปฏิเสธเรียบร้อยแล้วแหละ
อืม ค่ะ
แล้วก็มาฟังคุณตุลคุณตุลก็บอกว่าไม่เกี่ยวเลยนะเขาอะเลิกกับภรรยาของเขาก่อนด้วย
อืม
ก่อนที่จะมาคบกับน้องอืม
อื ม
แล้วก็ณตอนนี้เขาคบกันสองเดือนแล้วนะคบนะจ๊ะแล้วเขาบอกว่าเรียกว่าแฟนได้เลย
อุ้ยแม่น่ะ
หญิงฉันว่าเธอเลือกคนถูก
จริง
<laughs> ใช่จ้ะแล้วก็แบบแต่เขาบอกว่ารักครั้งนี้เขาไม่ได้คาดหวังทำทุกวันให้ดีที่สุดดีมากอ่ะมีรูปหวานๆออกมาให้เราเห็นได้ตลอด
ใช่ค่ะ
<laughs> และที่สำคัญคือทางผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายไฟเขียว
ฮะ จะมีข่าวดีอย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็ไม่รู้เขาบอกให้ดูดูกันไป พาไปหาคุณแม่เขาแล้วด้วยนะคะ คุณตุลนะคะ
พาพี่หญิงไปเจอเรียบร้อย
ใช่ แต่เขาบอกว่าส่วน feedback ของคุณแม่ของเขาจะเป็นยังไงอ่ะเขาบอกเดี๋ยวเขาต้องรอไปให้เราไปถามคุณแม่เอง แต่ตอนพูดรอยยิ้มดี
อื
ถามอะไรไม่ค่อยถูก
ม ค่ะ
<laughs> อ่ะไปฟังเสียงคุณตุลกันเลยดีกว่าค่ะ
ก็ ก็ จะจะบอกว่าเอ่อประหลาดใจไหมก็คงไม่เพราะว่าคือคือน้องหญิงเองเขาก็เป็น เป็นคือทุกคนรักเขาอย่างเงี้ยแล้วก็พอเขาไม่ค่อยมีข่าวเรื่องเรื่องแฟน
หลายคนอยากรู้จุดเริ่ม
รู้สนใจ
จุดเริ่มต้นความรักมันเกิดขึ้นได้ยังไงคะพี่
ต้นของ เออมันเริ่มจากยัง
จุดเริ่ม
ตุล
ไงคะ
ต้นคือ
อ่า
เออจริงๆอย่างที่ที่น้องหญิงเขาเคยพูดว่าเคยเจอเขาเคยเจอมาก่อนแปดปีที่แล้วแล้วก็เป็นเอออยู่ในกลุ่มกลุ่มเพื่อน ซึ่งเพื่อนเพื่อนสนิทของตุลเองเนี่ยก็เป็นสามีของเบล นะ
อืม
ก็เรียนเพื่อนสุกุหลาบที่เรียนด้วยกันเลย
อืม
นะฮะแล้วก็ เออเคยตอนนั้นเคยเคยเจอกันเคยทานข้าวด้วยกันแล้วก็
อืม
ก็มีเหตุที่ที่ต้อง เออไม่ได้คุยกันห่างหายกันไปแล้วก็ตอนนี้พอพอมีโอกาสก็เลยอยากจะมาเจอกันอีกครั้งก็ตอนตอนนั้นที่เคยคุยกันก็รู้สึกว่า เออคุยคุยสนุกดีถูกคอน่าจะเออเป็นเป็นแนวเดียวกัน
เรียกว่าเคยจีบเขามาเมื่อแปดปีที่แล้ว
ตอนนั้นไม่ได้จีบอะครับก็คุยเป็นเป็นน้องเป็นพี่เป็นน้องนะครับ
ตอนนั้นไม่ได้เป็นแฟนกันถูกไหมคะครั้งแรก
ไม่ได้เป็นแฟน
แล้ว
อืม
แต่ตอนนี้คือยังไงถึงมาจีบ
ก็ห่างหายกันมา เออ
นี่ถึงจีบก็ก็กลับมาคุยแล้วก็ก็เริ่มคุยกันก่อนอ่ะแล้วก็คุยเพราะว่า
อืม
ก็คุยไปคุยมามันก็ก็เหมือน ใช่คลิกกันเนาะ
จริงๆก็ยังยืนยันว่า พี่เลิกแยกทางกันกับพี่เหมียวก่อนแล้ว
ครับตามตามที่เขียนครับ
อันนี้คือเป็นการเลิกลากันแบบหย่าไหมคะว่า
ก็ไม่คือไม่ไม่ได้จดทะเบียน
ไม่ได้อืมก็คือแยกทางกันไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ครับ
ค่ะประทับอะไรประทับใจอะไรในตัวพี่หญิงคะ
อย่าง
ประทับใจอะไรก็หนึ่งเลยเนี่ยเขา เรื่องความความกตัญญูเนาะแล้วก็ความที่เป็นผู้หญิงเก่งแล้วก็ พอมารู้จักได้มาคุยได้มาแล้วอันนั้นคือภาพที่คนคนข้างนอกจะเห็นว่าเขาเป็นอย่างนั้นแต่พอได้คุยแล้วเนี่ยเขาก็
ค่ะ
คือเขาเป็นเป็นผู้หญิงที่ ต้องมีความมีความน่ารักในตัวเขา
คบกันนานเนี่ยคะพี่
คบกันนะอย่างก็ตั้งแต่มีข่าวเท่าไหร่ละ
กี่เดือนได้แล้วกี่เดือนนะสองเดือน
สองเดือน
ตอนนี้เรียกแฟนเลยไหม
คาดหวังขนาดไหนคะพี่ตุลกับความรักครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ไม่คาดหวังหรอกครับเราก็อยู่ก็ทำทำทุกวันให้ดีที่สุด
อืม
นะต่างคนต่าง คือก็อย่างที่ผมบอกคือมีสติเนาะถ้ามีสติทำอะไรในในการทำอะไรทุกอย่างก็ ถ้ามัน พอมีสติแล้วมันก็น่าจะไปในทางที่ดีแล้ว
อย่างตอนนี้พี่ตุลเรียกแฟนกันเลยไหมคะ
อืม
ก็เรียกเรียกแฟนนะครับ
อ่า
อย่างแม่น้อยก็ไฟเขียวให้เราเหมือนกันนะฮะ
เรื่องถามแม่น้อย
เขาเขาไฟเขียวแล้ว
ได้มีเขาพูดมาแล้วใช่
ไฟ เขียวแล้วใช่ไหมครับ
เขาก็โอเคเขาปลื้ม
ก็ขอบขอบขอบคุณแม่น้อยด้วย
หวานเห็นเขาพาไปเปิดตัวกับแก๊งเพื่อนเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับ
เออเป็นไงบ้างคะพี่
ค่ะ
เออ
ไฟเขียวไหม
เป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
คะกับ
คะกับเพื่อนๆเขา
กับเพื่อนเขาใช่ไหมครับก็ก็เคยเจออย่างที่บอกว่ารู้จักกันอยู่แล้วฮะเขาก็เคยเจอเคยเคยเห็นผมแล้ว ก็มีแค่มีพี่แคทก็ฝากเท่านั้นเองฝากฝากดูน้องด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
งานดีไหมล่ะฝ้าย
ดีจริงค่ะ
ยิ้มทิ้งละลายเลยเนาะ
ชอบมากตัวที่บอกว่าเป็นแฟนเลยก็ได้เรียกแฟนเลยก็ได้แล้วยิ้มเนาะพี่ตุล
ยิ้มแบบยิ้มแบบ
คือชอบตรงที่ว่าดูเป็นสุภาพบุรุษ
ประทับใจ พี่ว่าเขาเขาแมนอะ
อืมที่แบบพูดออกสื่อเลยนะ
เขาเขาต้องมั่น ใช่เป็นครั้งแรกแล้วเขาก็พูดชัดเจนเลย
อืม
คือแบบนักข่าวเขาถามกันแบบเขาก็ยิ้มทุกคำถามเลยนะเหมือนเขามีความสุขกับการที่ได้ตอบเรื่องของหญิงอะ
อืมเขาเรียกน้องหญิง
น้องหญิงหวานเนาะ
เนาะไม่
<laughs> ชอบมากงานดีมากเลยหญิง
ลุ้นล่ะเราก็ต้องลุ้นแหละว่าคู่นี้เขาจะ ไปจบยังไง
อืม อย่าเรียกว่าจบเริ่มต้นกันตรงไหน
อาจจะละ อาจจะจบด้วยการลั่นระฆังวิวาห์หรือเปล่า
พี่ก็ว่างั้นเนาะดูเขาดูสดใส
ก็ไม่แน่นะ